สวัสดีน้องๆเด็กๆและผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Kitchen Set เป็นของเล่นชุดครัวนะชุดครัวหรรษามีตู้เย็นมีอุปกรณ์จานชามช้อนส้อมด้วยอ่ะเดี๋ยวเลื่อนมุมกล้องลงมานิดนึงจะได้เห็นหน่อย ชุดนึงก็จะมีมาให้2สีนะครับสีชมพูกับสีฟ้านะสลับกันมาให้ด้านหลังไม่มีอะไรเลย อ่ะแกะออกมาเลยดีกว่า มีอะไรบ้างโอ้เป็นพลาสติกเบาหมดเลย รู้สึกว่าจะมีแครอทแล้วก็ ซาลาเปา กับบล็อกโคลี ช้อนส้อมก็มีมาให้ด้วยนะ ชิ้นเล็กไปหน่อยผมว่ายังไม่เหมาะกับเด็กต่ำกว่า3 ขวบสักเท่าไหร่ มีจานมีชามมาให้ด้วยนะชุดนี้แล้วก็มีแก้วน้ำที่เอาไว้ ใส่ในตู้เย็น แต่ชุดนี้เติมน้ำไม่ได้หรอกเดี๋ยวดูว่าเปิดฝาได้ไหมเพราะว่ามันเห็นข้อต่อได้อยู่ แสดงว่าเปิดได้เลื่อนได้ออกได้ด้วย เดี๋ยวตรงนี้เลื่อนออกมาได้ไหม โอ้เลื่อนออกมาได้ โอเคนะชุดราคาถูกและประหยัดครับเป็นของเล่นแผงนะชุดนี้ มีมาให้เยอะอยู่นะ เป็นบล็อกโคลี่ถ้าเห็นหน้าปกอย่างนี้เราก็ใช่เลยนะครับนี่ไง ใช่เลยนะ Kitchen Set อ่ะง่ายๆนะสั้นๆคลิปนี้คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ